สวัสดีครับสาวนาโอ้ยสาวนาบ่สบายวะ
เอา บ่สบาย
พิษอากาศอากาศมันเป็นยังไงดอก
อืมอากาศมันเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเปิดคลิปมาเสียงเปลี่ยนเปลี่ยนเอาหายไวๆรักษาสุขภาพจ้ะไอ้
ครับ เออก็ไอ้ คลิปแรกบ่คำนวณได้ เลขคำนวณที่คำนวณได้น่ะมัน เลขออกยาก วันนี้ก็เลยลดลงแต้มหนึ่ง
อืม อืมจ้ะ
เลขแปด เลขเลขแปดห้าสี่นี่เลขแปดห้าสี่นี่ เลขคำนวณได้นะมัน มันเลขออกยากวิเคราะห์เบิ่งแล้วนะเลขออกยากก็เลยลดมาแต้มหนึ่ง
จ้ะ ค่ะ
เออพอลดมาแต้มหนึ่งนี่โอ้เป็นเลขออกง่ายออกดูสิตาย
จ้ะ
หา
อืม
หาสามก็ออกดูสามหาก็ดู
จ้ะ
สามแปดดู
อืม จ้ะ
เออแต่แปดหานี่ออกออกออกบ่ดูดอกออกอยู่แต่หากออกบ่บ่ดู
จ้ะค่ะ
ดูที่สุดดูที่สุดเป็นสามหากับหาสามขยันออกอันนี้คือ ไอ้ช่วงสุดท้ายนี่เป็นคือเลขไอ้วิเคราะห์แล้วนะวิเคราะห์แล้วก็เลยเอาเลขเอาเลขลดลงมาแต้มหนึ่งเอาเลขใกล้เคียง
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
แต่เลขเลขที่คำนวณได้เนี่ย มันไปตรงกับเลขออกยาก ก็เลยต้องเอาลดแต้มหนึ่ง
จ้ะ ค่ะ
เลขเอ่อและอีกอย่างหนึ่งเลขผมบอก ลดแต้มนี่คือสีเขาทาอยู่คือยัง งวดวังหันบ่เก้าศูนย์เป็นเก้าหนึ่งบ่
จ้ะ จ้ะ
เอ่อ อ่านั่นคือแต้มหนึ่ง
ค่ะ
และก็ ก็ไอ้สามเก้าเก้าเก้าหนึ่งบ่มันออกสามเก้าสองนั่นก็คือแต้มหนึ่ง
จ้ะ
อ่า มันมันมีหลุดแต้มหลุดแต้มมาตลอดเลยบัดนี้ก็เลยเอา อืมพอดีคำนวณแล้วมาตรงกับเลขออกยากแล้วบัดนี้เลยก็เอาลดลงมาแต้มหนึ่งเลขลดมาแต้มหนึ่งนี่บ่แม่นเลขคำนวณเด้อเป็นเลข วิเคราะห์
จ้ะค่ะ
เออ วิเลขวิเคราะห์มันจะละเอียดกว่าเลขคำนวณ
จ้ะ
เลขเลขเลขวิเคราะห์นี่บ่แน่เด้อาจจะสามตัวได้มีสิทธิ์ที่จะสามตัวมาก
จ้ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ส่วนข้างล่างบ่ข้างล่างนี่ เออคำนวณได้แต่วิเคราะห์บ่ได้
จ้ะ
ก็เลยเอาเออก็เลยเอาตัวเก่าเอาตัวคลิปแรก
จ้ะ
ความหน่อยเนาะ
จ้ะ
สุดท้าย งวดประจำวันที่สิบหก ไอ้กรกฎาคมสองห้าหกแปด
จ้ะ
เลขวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์หรือว่าเลขวิ่งเงินล้าน เลข สามตัว ห้าไอ้แปดห้าสาม
แปด วิ่งนี่ก็มีแปดมีห้ามีสามแม่นบ่จ้ะ
สามตัวเลยวิ่งวิ่งสามตัวเลย
จ้ะ
แต่เลขเลขแปดเนี่ยเอาไปไว้หลักร้อย ผม
จ้ะ
ผมปักหลักให้แล้วมันบ่ไปใส่ได้ล่ะผมมันอยู่ปักหลักงวดใดก็งวดนั้นให้อยู่หม่องใดมันก็อยู่หม่องนั้น
จ้า
ให้อยู่อยู่หน่วยให้อยู่สิบก็อยู่สิบ
ค่ะ
ส่วนมากไอ้เลขที่มันบัวได้เข่าสามตัวเพราะอย่างเพราะว่าเลขหลักสิบมันหลุดดุ
จ้า
กับหลักหลักสิบมันหลุดหลุดดุแต่งวดนี้บ่ได้เพราะว่าหลักสิบนี่เลขไอ้เลขคำนวณไอ้เลขคำนวณมันมันไปตรงเลขออกยาก
จ้าอืม
ก็เลย อ่าวิเคราะห์แล้วก็เลยเอาเลขวิเคราะห์เดี๋ยวงวดนี้เอาเลขวิเคราะห์
จ้า ค่ะ
ครับครับตัดเล่นเอาเอ้คันเลยเจเลยมักเล่นสามตัวก็หกประตูเลย
จ้า
เออเล่นสามตัวนะหกประตู
ค่ะ
ครับและคันว่าเล่นไอ้เล่นเล่นหกประตูว่าเป็นบ่ก็เอาตามที่สาวบรรณาตัดให้
จ้าตัดกะสิหาสามแปดห้าแล้วก็แปดสาม
ครับ
จ้า
แต่ขยันก็มูนะมีสามห้า
จ้า
อ่าอ่าแล้วก็สามแปดแปดสามนี่ขยันก็มู
จ้า
ขยันออกออกแล้วออกอีกออกดูพร้อมครับแต่แปดห้านี่ออกคือกันแต่ออกบ่ดูแล้วผมก็เลยจัดจัดตำแหน่งให้เลขแปดไปอยู่หลักร้อย
จ้า ค่ะ จ้าค่ะ
ก็คืองวดว่าหันนะผมจัดเลขสองมาอยู่หลักร้อยมันก็อยู่หลักร้อยมันก็บ่ไปใส่
แม่น จ้า
ครับก็งวดที่ออกสามเก้าสองผมจัดเลขสามไปอยู่หลักร้อยมันก็อยู่หลักร้อยมันก็บ่ไปใส่
จ้า
อ่าและข้างล่างบ่ข้างล่างก็ตัวเก่านะตัวไอ้คลิปแรกแต่เพิ่มเติมหน่อยนึงคือหนึ่งแปดอันนี้คือเพิ่มเติม
จ้าหนึ่งแปดวิ่งหยังจ้า
ครับวิ่งกับตัวเก่านะอันสี่หนึ่งวิ่งหนึ่งวิ่งสี่เนี่ย
วิ่งหนึ่งกับสี่
วิ่งสี่ ครับวิ่งหนึ่งรอบสี่
จ้า
ครับเลขล่าง
จ้าค่ะ
ครับ
ตามนี้เนาะ
แล้วมันครับเอาตามนี้ละแล้วเลนน่ะถ้าหากว่าให้ผมมั่นใจผมมั่นใจเลขบน
อืมค่ะมั่นใจคือชุดบน
ครับทุกงวดละบอกว่างวดไหนผมมั่นใจเลขบน
อืมค่ะค่ะ
ครับ
จ้า
ไอ้ไอ้เลขเลขล่างผมวิเคราะห์บ่เป็นแต่เลขบนผมเลขบนผมวิเคราะห์โอเคเลย
จ้า จ้า
วิเคราะห์จัดตำแหน่งให้ถูกพร้อม
ค่ะจ้า
หน่วยคือหน่วยหน่วยคือหน่วยร้อยคือร้อยสิบคือสิบจัดตำแหน่งให้ถูกพร้อมข้างบนนะ
กะถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วเนาะก็ให้
เอา
เอฟ ซี จดไว้เด้อเพราะว่ามันหัวก็มื้อนี้วันที่เท่าใดวันที่ห้าวันที่หกวันที่หกจ้ะ
ครับ
ปล่อยโค้งสุดท้าย
ก็มันก็เออเอาแต่จริงสบงเดียวก็เห็นแล้วตอนคงสุดท้ายซื่อๆ
จ้า
ครับครับ
เอาบ่สบายก็หายไวๆเด้อค่ะดูแลสุขภาพ
เอา ครับ
ค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขโค้งสุดท้ายของอกระชายดำเด้อค่ะสิบหกกรกฎาคมหกแปดโค้งสุดท้ายเพิ่นเพิ่นให้วิ่งบน มีแปดมีห้ามีสาม สามตัวเม็ดเดียวแปดห้าสามแต่ให้ตัดเหรียญคือห้าสาม แปดห้าแล้วก็แปดสามไปกลับน้ำจ้ะ เลขล่างฟันไปที่วิ่งหนึ่งรองสี่ เพิ่มเติมมาคือหนึ่งแปด สี่หนึ่งแล้วก็สี่สามเพราะว่าต่องวดเพิ่นอ่าให้มาสองหางสี่สามกับสี่หนึ่งเพิ่นก็เลยเพิ่มโค้งสุดท้ายมาหนึ่งแปด จ้ะ อันนี้คือต่องวดเพิ่น อันนี้เลขต่องวดเพิ่นนี่เพิ่นให้แปดห้าสี่นี่ เพิ่นก็เลยลดแต้มให้เป็นแปดห้าสามจากเพิ่นวิเคราะห์แล้ว แต่วิ่งเพิ่นบ่พลาดเด้อจ้ะอันนี้คลิปต่องวดอันนี้โค้งสุดท้าย แคปเอาจ้ะ อ้าวนี่ งวดวางหันโค้งสุดท้ายเพิ่นวิ่งแตกทั้งสองทั้งหกจ้ะ กะล่างกะให้เก้าศูนย์ออกเก้าหนึ่งพี่น้องก็ถือว่าเลขวิ่งเพิ่น สุดปังอยู่เด้อจ้ะ อันนี้สถิติงวดเก้าโค้งสุดท้ายเอาบัตรทีนี้ให้แคปหน้าจอทั้งโค้งสุดท้ายแล้วก็ต่องวด จ้ะเลขวิ่งเงินล้านตั้งชื่อว่าเลขวิ่งเงินล้านเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นเดินดีเขาอีหลีจ้ะ เอาผู้ใดเห็นคลิปนี้เฮงๆรวยๆปังๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุข